พี่น้อง
แม่นพี่น้อง
กราบสบายดีพี่น้อง
สบายดีมันก็มีหอดอันนั้นอยู่ในหมากใหม่มีหอดผม
มอย มีหอนมอย
ผมผม
สวัสดีพี่น้อง มีหันมอยไหม
สบายดี มีหอดหมากอันนั้นเออบ่มีหมากมีหอดผมอยู่ในหมากใหม่ หมากละมุด
อืม
เอามาแต่ไทยอยู่ได้นี่นะหักพัน
ป้าตัวห้ากับเจ็ดโมงปัตตะเวน
เจ็ดโมงหรือบ่
คันมาเฮ็ดงานแปดโมงมันพอเฮ็ดสิตายเนาะ
อื ม
อืม
แม่นแต่มันสวย
แม่น
แม่น
หากอยู่กรุงเทพนั่นบ่ได้
อืม บ่ดูน้องอันเนยนะใส่ผ้าปิดปากนะมันดู
ใส่ทั้งพ่อทั้งลูกเขา ป้องกันเบิดพ่อเบิดลูกเขา ลูก ลูกสาวกับบ่ยอมบ่ยอมปิดบ่ยอมดึงออกอีกได้ ลูกสาวก็ฮู้เรื่อง
โอ้ยเด็กน้อยนะซ้ำใหญ่กว่าบักนี่
เลย
ที่ติดนะ
เนาะอื
อยู่ลาวหั่นน่ะ
ม โอ้ยนางเอี้ยง
อยู่อยู่ลาวหั่นนั่น
จื้ออยู่สนะน้อง
อยู่ลาวฮะนี่ละเปล่า
อยู่ลาวหั่นนี่แหละ
อยู่อ๋อ
เพราะว่า
อยู่หั่นแล้ว
ระดับอิหยังก็ อืม สองร้อยประเทศมันเป็นระดับอิหยังระดับสองของโลก
อืม
อยู่อินเดียแล้วนะพอ
อินเดียอินเดีย
ระดับสองระดับสามนี่แหละ
อินเดีย
ตายตายมื้อละหลายคนทั้งยังบ่สู้สหรัฐ
แม่น สหรัฐยังหลายกว่าหันอีกบ่
อันดับหนึ่ง
อ่าพี่เด้อ
ระดับสองระดับสาม มันมานำมลพิษ
แม่น
โลกมันนี่เนาะ เขามาแผ่ไว้นั่น ใช้เสื้อพันธุ์ใหม่ มันมานำยาเอามานำเคมี มันติดใบไม้กับขี้ฝุ่นมันลายมากับ อันนั้นยามันมันก็เลยตาย
ขนาดบ้านนาคูที่ติดหั้นน่ะคนที่ไปพัวพันนำก็ยังบ่ได้เป็นอิหยัง
อืม บ่บ่ได้เป็นหยังบ่
อืม
เขาว่าไข่คือเขาว่า
เอา เออ
มันคู่นะ
บ่บ้านนาคูน่ะติดอีหลี
อืม
ติดอหลีบ่อืมและอันครอบครัวเขาเจ้าได้บ่ได้ติดนำบ่
ก็สื่อทางไหนกับเขาเสีย
อืม
ไป หรือว่ามันทันออกอาการบ่
แสดงว่ามันค่อยนะมันบ่ได้แรงเชื้อมันบ่ได้แรง
มันค่อยซึมเนาะ
ซึมน้ำซึมทราย
มันแบบว่าค่อยซึมเข้าไปเรื่อยๆมันบ่ได้ซึมแบบแป๊บเดียวนะ
ตะกี้นะมันเกี่ยวแก่กับพวกสัตว์ แต่เดี๋ยวนี้มันบ่มีแล้วในสัตว์นะ
อื ม
มันเอามาติดคน
อืม
สายพันธุ์แบบว่าเขา มันก็เลยมาติดคนครับ
เป็นตาอีต้นกันนะเนาะพี่น้องมนุษย์มนาเฮาก็ได้
ทั้งเมือง
บ่เพิ่น
เกิดมามา
นอก
ใส่บาตรแล้วแล้วเพิ่นก็สิย่อข้าวบ่
เป็นโรคแบบนี้ โดย
อืม
ทั้งเมืองนอกและเมืองนาทั้งในประเทศและก็ต่างประเทศ
ยังใส่บ่แล้วบ่
ยังยังเขาเจ้ายังใส่
อืม
ทั้งเยอรมัน
อืม
ต่างประเทศ
อืม
รักษาอัน ล้างมือล้างตีน ล้างตีนละลายกว่ามือ
อืม
ส่วนมาก
อืม
ลูกตัวเองมันสิหันใจบ่ออกแล้วเพราะว่า เห็นลำป้อมลำป้อมแต่เฮิงเลย
แต่ม้าเขาก็ยังใส่ผ้าปิดปาก ม้าแมว
แม่ใหญ่แม่ใหญ่จัดการให้
เพราะว่ามันอันอากาศมัน
มันแบบเป็นคนหมักสวยหมักงามนะไปตัดผมให้มันมันเลย หาเอายางมาให้เจ้าหมัดให้เลยเลย
อืม
มันเป็นคนหมักแต่งอีนี่นะ
จะยังไปตัดหัวโหลนให้ลูกมันใหญ่ยังไปตัดให้มัน
แม่ใหญ่
สร้างเหตุ
คันปล่อยให้อยู่กับแม่ใหญ่นะแน่นี่กระเทียมมันเก่าน้อยๆหนึ่งแล้วก็ไปหามีดตัดมาตัดแล้ว
เด็กน้อยมันมัดผมจอก เด็กน้อยผู้หญิงมัดผมจอกยังเป็นตะแพงคือหยังนี่
อืม มันเราไปหายางมาให้หมัดหายพ้องผมมันกระจอกเลย
ขึ้นไป
เออดีแล้วมันพังนะ
อืมนางนางขึ้นไปฟังธรรมะพี่น้องเอ้ย
ขึ้นไปทั้งเทิงหน้าต่างพอ
อืมคุณน่ะมันง่อยบ่มาหากระบินลงมันน่ะ
โอ้
เฮ้ยมันเว้าเป็นเลยเนาะ
อุ้ย
นางมักฟัง
เว้าเป็นเลยเด้นี่
นางมาก นางนางนางฟังรู้เรื่อง
อันอยู่ในตลาดดงตัวละแสน
อืม
พี่น้องนางก็มักทางพัมธรรมะนะพี่น้อง
เกี่ยว สุดแดง
เฉพาะจังบอกเลขเขาเจ้าถือกันแล้ว
งวดนี้อย่าลืมพี่น้องจ๋า
บอกบอกอีกเด้อเอี้ยง
เลขออกวันที่สองนะ
วันที่สองบ่
วันที่หนึ่งของสดเชย
อืม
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 วันแรงงานเขาเจ้า
วันกรรมกรสากล
อืม แม่น
พี่น้องเพิ่นนะคะพี่น้องนั่งซ้อนท้ายกันว่า
วันแรงงาน
เบรกแตกอยู่ใน บ้านนาคำนะโค้งบ้านนา
เออ
เออ
คำ
สุเจ้ากระจูงรถแมันบ่
โอ้ยก็มาแปลงนะฮะเนาะก็ตั้งหึง
อืม
บ่ปีบางไฟใหญ่ๆนะบอกเข้าไปนะ
เออสอนกันสองคนสุเจ้า
แม่น
เออครั้งแรก
นะ
อืม
ไปเพราะว่ารถบ่มีเบรก
หวานก้าเมื่อนั้นน่ะตกกะแล้วได้เขาตกกะแล้วเขาละหวานก้าแล้ว
อ่า อืม
อืมอืม
หวานก้าแล้วเลยโอ้ยทางกับเปื้อนเนาะฝนตกแฮง
อืม อืม เพิ่นว่าเพื่อนเพื่อนเพิ่นไปเบิ่งบั้งไฟครั้งแรกพี่น้องบ้านหนองบัว
แม่น เมื่อในน้องนัดนะ
เพิ่นไปกับอันเจหนวด
งามคือหยังมื้อนี้นะ งามหยดย้อย
อื ม ย่อยมาจุดจุด หยดหยด
เสื้อขาว
บ่เห็นปาก
พี่น้อง
ก็มี
กูดอกว่ากูกูเบปากแต่น่ะบ่เห็นดอก
เอาห้องใส่ผ้าปิดปากให้นางเบะอยู่ทางนี้
อืม
เขาบ่เห็น
บ่เห็นกูดอก
คันถอดปากปิดปากมันให้เขาบ่เห็นโลด
อืม
บ่เสด็จจักเทื่อ
แล้วเลย
ก็ยังกินอยู่ เอาลูกเธอไปใส่
บ่แล้วแล้วนัด ยังบ่ทันแล้วบ่ แน่คือบ่ย่อขาวสัก
เดี๋ยวแป๊บหนึ่งกันยอ เดี๋ยวเพิ่นให้พรก่อน
อ๋อ
เพิ่นให้พรก่อน เอาจังยอ
ล้างมือครับ
โอ้ยอีอันนั้นกันเนาะ สาดปูว่าอะไร โอ้
กับเพิ่นบ่ขึ้นทางเทิง หรือว่าอะไรซะให้กินอยู่เตียงบ่
โต๊ะเตียงซูไปใส่ปืน
เจหนวดเจหนวดกินข้าวกับหยัง
เรื่องเขาแกงขี้เหล็ก
อันนี้เจเจหนวดนี่เป็นกินข้าวเป็นคาบเที่ยงนะพี่น้อง กับแกงขี้เหล็กบาดนี่พี่น้องเอ้ยรอบสอง
รอบสองมาได้กินข้าวเด้อทั้งเมืองนอกและเมืองนาไปเป็น ในประเทศและต่างประเทศมันเนี่ยมากินข้าวห่วมกันเด้อมันนี่เด้อ
แม่นเจหนวดยังบ่ได้
ตอนเที่ยง
แม่น
เอาภายในประเทศก็คือเบิด ในประเทศลาวนี่แหละ
เออแม่นความ เจ็บเพิ่นว่าถือนะพี่น้อง
มันเด้อมันเด้อ อาหารก็เต็มหม้อ
ป้าดแต่พี่น้องแล้วสาวจะเอาละแม่น้องดำเอาละ แม่น้องดำ
อาหารก็เพียบได้พี่น้องเลยนี่นะ
เอาแล้วบอกแกงไก่นี่ มาเอานะแม่แกงไก่นี่จ้า
เนี่ย มือได้ถ้วยแจ่วพี่น้อง
มาแจ่วกับมาห่อเอานี่
แจ่วก็เต็มถ้วย
เอาห่อเอาเมื่อกินไผกินมัน <laughs> พี่น้องหลังจากอะไรแล้วเขาก็ให้ห่อเมื่อกินไผกินมัน
กินข้าวกัน
แม่น บอกกินเฮือนไผเฮือนมันแล้วเนาะพี่น้อง
อันนี้พักพี่น้อง
อืมผักกะผักกะห่อเด้อ มากินไผกินมันคือกัน
จะฟังเงินบักกันนะฮะเงินมันมีนะฮะมึงเอาเงินมันบ่ มันเอาเมื่อ
แม่ น้องดำเอายังแน่นอ เอาข้าวปุ้นพี่น้องข้าวปุ้นนะคือบ่เอาอีกข้าวปุ้น
สบายดีพี่น้อง กำลังห่อ
<laughs> แม่นกำลังห่อพี่น้อง
ข้าว
เจหนวดได้เอาแล้วเจหนวด อ่า
กำลังห่อ
พี่น้องสมว่ามาห่อดีแล้วพี่น้องเลย เพิ่นก็ได้ห่อดีแล้วพี่น้องเพิ่นได้ห่อ
บ่ได้ห่อแล้วบ่เมื่อ
ปูได้ห่อเป็นตุงเป็นตุงแล้วคือสิเมื่อแล้วเนาะพี่น้องอันนี้น้ำครับผม
กินข้าวตอนเที่ยง
อืม จะใส่ได้จักอย่างเลยยังขึ้นเบิ่งด้วยค่ะ
จักแม่นบ่แม่นเราคนนี้
อืม
ตักทงสิไปใส่ตัวนี้
จักแม่นบ่แม่ จ้ะ นี่พี่น้องได้เฮ็ดได้ข้าวปุ้นได้น้ำข้าวปุ้นเนาะแล้วก็ได้บักถั่วพี่น้องเอ้ย เป็นสุดเป็นสุดพี่น้อง อันนี้สูตรของเจนวดอันนี้สูตรของ ของแม่น้องขอดน้องดำพี่น้องเอ้ยสุดไผสุดมันเนาะ ต้องห่อสองถุงมะสามถุง
สามถุงสี่ถุง
อืม พี่น้องหลังจากล้างถ้วยล้างบ่วงแล้วก็เจนหนวดสิมากินข้าวเมื่อเนาะแม่น้อง แม่น้องดำก็มาห่อเมื่อพี่น้องเอ้ยหลังจากงานเสร็จสิ้นเป็นที่เรียบร้อยพี่น้องเอ้ย
มาแต่เมื่อวาน ฟ้าแล้วพี่น้อง
โดยโดย
ห่อกับพ่อห่อแล้วผลมาแต่เมื่อวานนี่พี่น้องเอ้ยห่อเอาหลายๆเลยเด้อ เอาไว้ให้สนี่กินน้ำเด้อ
เอาว่าที่ทอเอาเบิดถ้วยนี่ได้
<laughs> เอาโลดเอาโลด
ว่าที่ทอเบิดถ้วยบัด
คือบ่ห่อให้ให้อัน
ยังไม่จุ่มอยู่พี่น้อง
ให้เจหนวดน้ำแน่พละทุงละทุงนี่ เอาเข่าพร้อมด้วยนี่เข่าก็มี
เขาก็เบิดตีเป็นหยัง
ทำไมมัน
เอาบ่ติบบ่บ่ติบสองคนนะบ่ติบก็เอาได้ไม่ติบบ่ให้ได้
เอา
นะพี่น้อง โอ้ยพี่น้องพ้นกันสิตกห้องเงิน
คนก็สิตกละ
ก็หายต้องตีบแต่ว่าเฮ้ย
หึ่นอยู่พี่น้องเอ้ย เมื่อนี้เขาก็ขอจบคลิปเพียงเท่านี้เนาะพี่น้องเนาะ
สบายดี
สบายดีพี่น้อง